ถ้าเกิดเราพูดถึงอนิเมะเนี่ยนะครับอนิเมะส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเดินเรื่องในรั้วโรงเรียนใช่ไหมล่ะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักๆหรือเรื่องแนวต่อสู้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเข้าไปอยู่ในรั้วโรงเรียนไว้ก่อนขนาดอนิเมะแนวต่างโลกบางเรื่องเนี่ยยังต้องเข้าไปในรั้วโรงเรียนเลยแน่นอนว่าถ้าเกิดเข้าไปในโรงเรียนแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเรื่องรักๆเกิดขึ้นบ้างจริงไหมเรื่องออกรักๆในรั้วโรงเรียนพระเอกมีสาวๆมาตามติดแต่ถ้าเกิดสาวที่มาใกล้ชิดเนี่ยเป็นสาวธรรมดาเป็น classmate เพื่อนร่วมห้องเนี่ยมันก็จะธรรมดาเกินไปใช่ไหมล่ะงั้นเราเป็นสาวรุ่นพี่มาใกล้ชิดดีกว่าพระเอกต้องคอยเรียกแบบว่ารุ่นพี่เซนไปเซนไปคือพูดมาตั้งนานก็เพื่อแค่นี้แหละนะครับเพื่อเข้าหัวข้อของวันนี้ครับเป็น7อนิเมะที่มีนางเอกเป็นรุ่นพี่ครับพระเอกมีรุ่นพี่มาคอยใกล้ชิดจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับมาที่เรื่องแรกดีกว่านะครับเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยคงรู้จักมันดีกันอยู่แล้วนะครับชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่าเป็นรุ่นพี่กระต่ายครับเซชุนบุนตายาโร่บันนี่เกิร์เซนไปใช่ไหมคือเรื่องนี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเป็นเรื่องราวในรั้วโรงเรียนที่มีความแฟนตาซีอยู่นิดๆนะครับพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นชายหนุ่มนักเรียนมัธยมที่เป็นคนที่รู้เรื่องความแฟนตาซีนี้ดีอยู่แล้วว่าวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีปัญหาภาวะผิดปกติของวัยรุ่นครับเมื่อถึงวัยหนึ่งจะเกิดอาการผิดปกติขึ้นมาคือมันแฟนตาซีมากนะแต่ละอย่างเนี่ยซึ่งพระเอกก็รู้ครับเพราะว่าเจอมากับตัวเจอมากับน้องไงก็เลยรู้ดีเลยจนกลายเป็นคนที่แบบว่าสังคมรังเกียจมีข่าวลือแย่ๆนะครับไปเรียนที่ไหนก็ไม่มีคนคบก็เลยทำตัวสันโดษเป็นหมาป่าเดียวดายอยู่คนเดียวครับแต่ก็ได้มาเจอรุ่นพี่คนนี้นี่แหละนะครับที่เป็นรุ่นพี่ที่น่ารักมากตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นคนประหลาดนะแต่งตัวใส่ชุด bunny girl เดินล่อนในเมืองใช่ไหมเจอกันในร้านหนังสือเหมือนเป็นพวกชอบโชว์อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเป็นคนที่มีอาการผิดปกติเหมือนกันซึ่งพระเอกของเราผู้มีประสบการณ์เนี่ยนะครับก็ได้เข้าไปให้การช่วยเหลือไงคอยดูแลคอยแก้ปัญหาให้จนกลายเป็นการปักธงไปคือต้องบอกนะครับว่ารุ่นพี่กระต่ายเนี่ยเป็นนางเอกที่ดีมากนะเป็นสาวสวยดาวโรงเรียนเป็นนักแสดงด้วยใช่ไหมแล้วอยู่กับพระเอกนี่แบบดูลงตัวเลยคือชอบคู่นี้มากนะอยากให้อนิเมะทำภาคต่อมากครับคือไมเซมไปนี่แบบดีจริงๆมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พระเอกอยู่กับรุ่นพี่สาวที่น่ารักมากๆเลยนะนั่นก็คือรุ่นพี่นักมายากลนั่นเองครับเทนจินะเซนไปคือดีอีกแล้ววันนี้รุ่นพี่เป็นอะไรดีทั้งนั้นคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ออกแนว slice of life ในรั้วโรงเรียนนะครับทำกิจกรรมชมรมกันของพระเอกที่เป็นชายหนุ่มรุ่นน้องนะครับน่าเซ็งๆมากไอ้รุ่นน้องคุงเนี่ยแต่ฮาดีได้มาทำกิจกรรมชมรมมายากลกับรุ่นพี่สาวครับเป็นรุ่นพี่สาวนักมายากลที่แต่งตัวเวอร์วังอลังการมากแต่งตัวอย่างกับผู้วิเศษอะแต่งตัวประหลาดเบียวๆตลอดเวลาตอนออกไปทำกิจกรรมมายากลเนี่ยแต่ก็น่ารักนะครับดูนุ่มนิ่มด้วยฮาเหมือนกันน่ารักทั้งรูปร่างและก็นิสัยเลยชอบเล่นมายากลแบบสุดหัวใจแต่เล่นอะไรแต่ละทีนี่ไม่ได้เลือกสักอย่างครับผิดพลาดเป็นประจำจนกลายเป็นการ service แบบน่ารักน่ารักตอนเล่นมายากลผิดพลาดใช่ไหมก็เลยทำให้รุ่นน้องคุงเนี่ยต้องคอยดูแลครับคอยช่วยเหลือมาเล่นมายากลการทำกิจกรรมชมรมไปด้วยกันทุกวันทุกวันคือน่ารักมากนะคู่นี้ฮาดีสนุกดีดูเพลินๆสุดๆครับอยากจะแนะนำมากนะอาจจะเป็นรุ่นพี่ที่ดีที่สุดของวันนี้แล้วมั้งใครเคยดูแล้วก็ลองคอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะว่าดีไหมสำหรับผมคือดีมาก slice of life มากอะ ต่อมาดีกว่าครับ คนนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่ดีอีกแล้วนะครับ ผมดำส่วนพระเอกเนี่ยประหลาดมาก นั่นก็คือเรื่อง Accel World ครับอนิเมะที่ถูกลืม คือเรื่อง Accel World เนี่ยนะครับก็เป็นอนิเมะที่หลายๆคนคงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่ามันเคยแบบว่าโด่งดังในช่วงเวลาหนึ่งกับการต่อสู้ในโลกเสมือนโลกแห่งความเร็วใช่ไหมพระเอกตอนแรกเนี่ยเป็นชายหนุ่มนักเรียนมัธยมหนุ่มอ้วนเตี้ยธรรมดาธรรมดานะครับคืออย่าเรียกว่าอ้วนเตี้ยเลยพระเอกของเรื่องนี้เรียกว่าประหลาดมากกว่า มันไม่ใช่อ้วนเตี้ยคือมันผิดสเกลมากมันหลุดมาจากเรื่องอื่นเลย แต่ด้วยความที่พระเอกมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับก็เลยแบบว่าโดนเพื่อนๆในห้องไอ้พวกนักเลงเนี่ยรังแกหนักมากไอ้พวกนักเลงมาคอยบูลลี่กันจนกลายเป็นคนต่อต้านสังคมเก็บตัวครับอยู่แต่ในโลกจำลองอย่างเดียววันๆเล่นแต่เกม แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับชีวิตแสนเหงาหงอยเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าได้มีรุ่นพี่สาวคนนี้ครับเข้ามาเปลี่ยนชีวิตเป็นรุ่นพี่ที่สวยมากนะดูดีตามสเปคของ Amadeus เลยผมดำเนี่ยได้มาชักชวนให้เดินทางในเส้นทางใหม่ครับให้ตัว install แอปประหลาดมาแอปที่สามารถเร่งความเร็วได้ใช่ไหมเร่งความเร็วของสมองความคิดอะไรเงี้ยก็ทำให้สิ่งรอบข้างช้าลงคือมันสารพัดประโยชน์มากนะแอปเนี้ยและยังมีโลกจำลองภายในแอปอีกที่ให้คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมาแข่งขันกันเป็นโลกแห่งการต่อสู้ครับมาสู้กันเพราะว่าจะใช้ความสามารถในโลกจริงเนี่ยมันต้องเก็บแต้มจากโลกนี้ไงสู้ชนะคนอื่นอะไรก็ว่ากันไป และรุ่นพี่ของเรื่องนี้ที่แบบเทพมากนะเท่ด้วยพระเอกนี่ก็ใช้ได้ครับเพราะว่ามันชำนาญในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไงเป็นพวกที่ติดเกมโลกจำลองอะไรบ่อยอยู่แล้วพอมาอยู่วงการนี้เนี่ยก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากครับหลังๆก็เพื่อนๆก็มาเข้าแอปนี้กันหมดถือว่าเป็นรุ่นพี่สาวอีกคนหนึ่งที่ดีที่สุดของวันนี้เลยนะแต่อนิเมะนี่หายไปนานมากคิดถึงมากเรื่องนี้ไม่รู้จะทำภาคต่ออีกเมื่อไหร่ มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่สาวในหอพักที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องโบคุราวามินะคาวาอิโซครับหอพักสุดเพี้ยนเป็นเรื่องแนวหอพักที่บนปวดมากนะที่พระเอกเนี่ยเป็นชายหนุ่มนักเรียนมัธยมที่ต้องย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักครับเพราะว่าพ่อแม่ไปทำงานที่อื่นใช่ไหมก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่คือพ่อแม่ทิ้งนั่นเองแต่ก็ดีเลยครับเพราะว่ามันเข้าทางมากๆเป็นหอพักแห่งนี้ที่ถูกส่งมาอยู่เนี่ยมีรุ่นพี่ที่แอบชอบอยู่ด้วยนางเอกของเรื่องใช่ไหมสาวผมสั้นก็อาศัยอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันเข้าทางสุดๆเลยได้มาสานสัมพันธ์กันมีความสุขอยู่ที่หอพักได้มาอยู่เคียงข้างนะครับทำความรู้จักกันมากขึ้นตามสไตล์เรื่องแนว love com นะครับโดยการผ่านเรื่องราวต่างๆในหอพักพวกคนต่างๆในหอพักเนี่ยคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยก็จะมีเรื่องต่างๆเข้ามาซึ่งคู่นี้นะคู่พระนางก็จะเข้ามามีเอี่ยวเสมอครับไปรู้เรื่องเขาเสมอขี้เสือกนั่นแหละไม่มีอะไรมากเพราะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมารุ่นพี่นี่ก็จะซาบซึ้งครับเป็นคนอินง่ายดีนะรุ่นพี่เรื่องนี้น่ารักมากอยู่ด้วยกันกับพระเอกแล้วค่อยๆสนิทกันมากขึ้นนะครับออกแนว love com มากๆเลยแต่นอกจากรุ่นพี่กับพระเอกในเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมีคนอื่นๆในหอพักใช่ไหมแต่ละคนนี่ก็ดีๆทั้งนั้นแต่ละตัวนี่ฮาๆมากนิสัยประหลาดครับมาคอยเป็นพล็อตในการดำเนินเรื่องให้คู่นี้เนี่ยดีกันก็ลองไปหาดูแล้วกันนะแนะนำเลยครับเรื่องนี้ถึงจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแต่ว่ามันก็ดีนะรุ่นพี่เนี่ยน่ารักดี มาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นรุ่นพี่สาวน้อยเวทมนต์ครับจริงๆก็ไม่เชิงสาวน้อยเวทมนต์หรอกเป็นพลังเวทมากกว่าลูกครึ่งปีศาจที่พลังเวทได้นั่นก็คือเรื่อง Shuffle ครับ Shuffle อนิเมะในตำนานถึงแม้จะเป็นนางเอกในเวอร์ชันอนิเมะเป็นรุ่นพี่ตรงตามหัวข้อของวันนี้นะครับแต่คนก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่หรอกเรื่องนี้เพราะว่ามันจะมีนางอื่นๆอีกใช่ไหมที่ดีทั้งนั้นเลยเป็นอนิเมะที่เก่ามากแล้วนะตอนแรกๆเนี่ยจะออกความเป็นฮาเลมมากๆเลยนะครับเรื่องนี้พระเอกเป็นชายหนุ่มผู้ที่เสน่ห์แรงที่สุดแล้วอ่ะไม่รู้จะเสน่ห์รุนแรงอะไรขนาดนั้นไม่ว่าสาวๆคนไหนในเรื่องเนี่ยก็จะมาหลงมาทั้งนั้นเลยทั้งเพื่อนสมัยเด็กลูกเทพลูกมารครึ่งมารครึ่งเทพอะไรก็ว่ากันไป หลงหมดมาชอบชายหนุ่มคนนี้กันทั้งนั้นตามแบบฉบับเรื่องแนวฮาเร็มนะครับพระเอกต้องเสน่ห์แรงไว้ก่อนก็ทำให้ snowball เป็นดราม่าแย่งผู้ชายกันเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับแต่สุดท้ายก็กลายเป็นรุ่นพี่ตามหัวข้อของวันนี้นี่แหละนะครับที่พิชิตศึกนี้ไปครับพระเอกมันเลือกไงจริงๆไม่ใช่ถ้าเกิดพูดตรงๆก็คือ animator มันเป็นคนเลือกแต่ก็กลายเป็นนางเอกตามหัวข้อของวันนี้ครับรุ่นพี่ถ้าเกิดใครชอบสไตล์แนวรุ่นพี่เนี่ยอาจจะดูแล้วมีความสุขก็ได้นะแต่ก็ไม่ได้แนะนำเท่าไหร่หรอกมันก็ค่อนข้างเก่าแล้วแต่ใครอยากสัมผัสก็ย้อนกลับไปดูครับ มาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นคอของการทำคลิปในช่วงหลังๆเลยนั่นก็คือรุ่นพี่จากต่างดาวครับจากเรื่องซัมเมอร์รักจากต่างดาวครับคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกนะครับคุณชายหนุ่มหนุ่มแว่นที่อาศัยอยู่บ้านนอกเป็นนักเรียนธรรมดาเหงาหงอยไปวันๆแต่ก็มาได้รุ่นพี่สาวตามหัวข้อของวันนี้เนี่ยแหละนะครับที่จะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปและไม่ใช่รุ่นพี่สาวธรรมดาด้วยนะครับอย่างที่บอกไปว่าเป็นรุ่นพี่สาวที่มาจากต่างดาวคือล่อนลงมาเลยแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขตอนแรกๆไม่มีบ้านจะอยู่ใช่ไหมรุ่นพี่มาจากต่างดาวก็เลยมาอยู่กับพระเอกนี่แหละมาพึ่งพาอาศัยพี่สาวของพระเอกก็จะไม่อยู่บ้านด้วยก็เลยฝากฝังกันไว้เลยไหนๆก็มีคนมาคอยดูแลน้องให้แล้วก็เลยฝากให้แม่นางคนนี้นี่แหละนะครับมาอยู่บ้านเดียวกันมาคอยดูแลพระเอกคือเพิ่งเจอกันก็ฝากน้องให้พระเอกแล้วออร่านางเอกมันแรงไงออร่าน้องสะใภ้ใช่ไหมพอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มาคอยดูแลครับทำอาหารทำกับข้าวซักผ้าคือเลี้ยงยังลูกอ่ะพระเอกตอนมีรุ่นพี่มาอยู่ที่แบบแม่งสบายมากพออยู่ด้วยกันไปนานๆเนี่ยก็แบบมีความสัมพันธ์มีความผูกพันกันเกิดขึ้นไงจากเดิมไม่ค่อยรู้สึกอะไรพออยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆก็แบบค่อยๆรู้สึกกันขึ้นมาค่อยๆหลงกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยด้วยความใกล้ชิดมันดีเสมอแหละจริงไหมและสองคนนี้เนี่ยมันแบบว่ามันดูลงตัวด้วยนะพระเอกกับรุ่นพี่เนี่ยเป็นหนุ่มแว่นสาวแว่นเหมือนกันเห็นไหมแค่นี้ก็เข้าคู่กันแล้วนิสัยก็คล้ายๆกันถึงแม้จะมาจากต่างดาวแต่ก็อยู่ด้วยกันแบบลงตัวดีมากมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยรุ่นพี่ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่สวยนะแต่อาการของเธอเนี่ยมันหนักมากครับนั่นก็คือรุ่นพี่อันนาจากเรื่องชิโมเซกะเป็นเรื่องที่คิดถึงทีไรก็อดขำไม่ได้นะครับกับความจิตของคุณเธอคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวในโลกอนาคตครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยกลายเป็นประเทศโลกสวยไปแล้วแบนสื่อลามกอนาจารทุกอย่างครับเพื่อให้ประเทศเนี่ยกลายเป็นประเทศศีลธรรมอันดีงามศิวิไลเหมือนกับไทยตอนนี้เลยที่แบนเหมือนกันใครครอบครองอะไรอื่นๆเนี่ยผิดกฎหมายหมดทำให้คนเหล่าเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยนะครับกลายเป็นคนใสๆไร้เดียงสากันไปหมดไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับทางเพศเลยมันต้องแย่แน่ๆก็เลยมีคนกลุ่มหนึ่งครับลุกขึ้นมาต่อสู้เป็นกลุ่มก่อการร้ายที่คอยเผยแพร่ความหื่นออกไปให้ขจรไกลทั่วโลกให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้รับทราบได้เรียนรู้กับเรื่องทางเพศซึ่งไอ้กลุ่มนี้ถือว่าดีนะจุดมุ่งหมายของมันนะแต่ว่ามันแย่ตรงที่แบบมันรวมพลพวกหื่นๆไว้เยอะมากไงมันเลยกลายเป็นองค์กรที่แบบว่าดูแย่ไปเลยซึ่งพระเอกเนี่ยก็มีปมกับอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วยเพราะว่าพ่อก็อยู่ในองค์กรนี้ใช่ไหมทำให้ตอนเด็กๆเนี่ยโดนสังคมรังเกียจเลยก็เลยสัญญาว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นครับจะเข้าแบบว่าเข้าด้านสว่างศีลธรรมอันดีเข้าไปในโรงเรียนคุณหนูที่มีศีลธรรมอันดีเท่านั้นถึงจะสามารถเข้ามาเรียนได้แต่พอเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับคนเป็นไงก็เป็นอย่างนั้นไปเข้าร่วมองค์กรเหมือนกันโดนบังคับให้เข้าร่วมใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องให้ปักธงรุ่นพี่ที่แอบปลื้มตอนแรกรุ่นพี่ที่แบบว่าเป็นสาวใสไร้เดียงสามากพอโดนพระเอกปักธงด้วยท่าพิสดารเข้าไปเดียเรียบร้อยเลยไล่ตามจับไปทุกตอนถือว่าดีนะชอบดีตลกดีถ้าเกิดใครชอบรุ่นพี่สาวที่เป็นแบบว่าสายลุกๆหน่อยเรื่องนี้ที่แบบว่าตอบโจทย์มากแล้วก็ comedy มากด้วยนะแนะนำเลยครับเรื่องนี้แนะนำมาก ต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องแถมแล้วกันเพราะว่ามันเกิน 7 เรื่องแล้วแต่ว่ารุ่นพี่เรื่องนี้เนี่ยถึงแม้จะเป็นเรื่องสั้นนะครับแต่หลายๆคนถ้าเกิดเคยดูนะคงจะจำได้กันดีนั่นแหละนั่นก็คือรุ่นพี่โมริชิมะนั่นเองครับคือแบบว่าจำชื่อได้เลยนะจากเรื่องอามากามิ Double S คือเรื่องอามากามิเนี่ยต้องบอกว่าสมัยก่อนนี่เป็นตำนานเลยนะตอนผมดูครั้งแรกนี่แบบชอบมากเป็นเรื่องราวแนวรักๆในรั้วโรงเรียนที่ไม่ต้องมีความดราม่าอะไรทั้งนั้นครับเฮอร์นี่มากทุกคนแบ่งเป็น route ใช่ไหมทุกคนสมปรารถนาหมดเลยไม่ต้องมาช้ำรักไม่ต้องมาแข่งแย่งชิงดีอะไรกันซึ่ง route ที่เราจะจำกันได้กันดีก็คือ route แรกใช่ไหม route แรกเนี่ยเป็น route ของรุ่นพี่เว้ยพระเอกเนี่ยแอบชอบรุ่นพี่ใช่ไหมรุ่นพี่ก็เป็นสาวสวยดาวโรงเรียนขวัญใจของทุกคนที่นิสัยน่ารักน่ารักมากไร้เดียงสาสานสัมพันธ์กันทีละนิดทีละนิดในรั้วโรงเรียนแล้วก็จบด้วยวันคริสต์มาสตามแบบฉบับของเรื่องอามากามิคือเรื่องอามากามิเนี่ยมันเน้นที่ความฟินโดยเฉพาะเลยอยากแนะนำให้ไปดูนะสำหรับคนที่มาดูอนิเมะยุคหลังๆเนี่ยอยากแนะนำมาก route แรกเป็น route รุ่นพี่ครับตรงตามหัวข้อของเราวันนี้ส่วนนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ